โอเคก็ Merry Christmas ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม และวันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม PAYDAY 2 หรือว่า PAYDAY 2 นั่นเองครับผม แล้วเราก็มาอยู่กันที่หน้าปกของน้องชิโนคาฟู แต่ว่าวันนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม เพราะว่าผมเสียเวลามามากพอครับผม <laughs> เปล่าไม่มีอะไรรีบครับผม อ่ะ ก็ในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปอ่าอัปเดต Payday นะครับผม มาเหมือนเคยครับผมรีวิวอัปเดต อ่าใน Payday ทางค่าย โอ คิว เขาก็ได้ปล่อยอ่าอัปเดตตัวใหม่ล่าสุดมาแล้วครับผมเป็นอัปเดตเวอร์ชันสองศูนย์หนึ่ง แล้วนะครับผม สองร้อยหนึ่ง แล้ว โอ้โห บอกได้เลยว่าเกมนี้ นะมีอัปเดตมาเรื่อยๆ ดีจริงๆเลยครับผมนะไอคนเล่นกันอย่างเราก็ไม่มีโอกาสได้เล่นสักที <laughs> มัวแต่ไปเล่นเกมอื่นนะผมอ่าไม่ใช่ อ่ะเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับผมอ่ะอ่าทางค่าย โอ คิว เขาได้ปล่อยอัปเดตมาเป็นอ่าเมื่อวันที่ สิบหก นะครับผมเวลา เวลาเท่าไหร่นะสองทุ่มสามทุ่มมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่าเขาปล่อยอัปเดตมาผมเป็นอัปเดตขนาดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับผมแต่จริงๆแล้วแม่งแค่เจ็ดสิบห้าเมกเอง <laughs> ไฟล์ใหญ่เฉยเลย อ่ะแต่ ในวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวอัปเดตให้ตามเคยผมเหมือนเคยเลย สำหรับใครที่ไม่อยากดูอ่าตอนยาวๆก็สามารถกอไปท้ายคลิปได้เลยผมผมจะทำว่าอ่าในอัปเดตนี้มีอะไรเขาให้อ่าเราฟรีมาบ้างผม นะ แน่นอนว่าเขาต้องให้ของฟรีอย่างเราแน่นอนครับผมอ่ะ ในอัปเดตนี้เขาได้ตั้งหัวข้อไว้ว่าอ่า Little Little Heister Holiday ครับผมก็ อ่ามันก็ใกล้เคียงกับฮาโลวีนด้วยครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอัปเดตสำหรับช่วงคริสต์มาสนี้แน่นอนครับผมต้องใช้แน่นอนอ่ะ อ่าวันหยุดสำหรับเหล่านักโจรกรรมครับผมมีเรามีของขวัญมาให้พวกนายด้วยนะอืม อ่ะอย่างแรกเลยที่เขาให้เราอะไรมาเนี่ยอืม อ่า to the season for taking อ่าโอเค อ๋อเขาบอกว่าเขามีของขวัญอ่าเซอร์ไพรส์มาให้พวกเราด้วยครับผมพวกผู้เล่นนี่อืม Gift of the Year ในปีนี้เขาให้อะไรมาบ้างผมอ่าที่ผมเห็นอันแรกเลยก็คือเป็นหน้ากากแปด แปดชิ้นนะผม อ่าหน้ากากแปดชิ้นเป็นหน้ากากฟรีครับผมซึ่งท่านผู้ชมสามารถดูได้ นะผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันอยู่ไหนอ๋อมีเปิด <laughs> หน้าเพจมาด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทีอย่างไปทีอย่างก่อนนะผม อ่ามีหน้ากากแปดอันให้ฟรีมาครับผมอ่า แล้วอ่าเขาบอกว่าอ่ามีหน้ากาก mega อันใหม่ด้วยผม mega special เป็นหน้ากากของ อ่าซังเกรสครับผม mega ซังเกรส โอ้สวยมากครับผมท่านผู้ชมผมผมว่าท่านผู้ชมต้องไปดูให้ได้ผม แต่ว่าการจะทำหน้ากากอ่า หน้ากากซังเกรสเนี่ย เราจะต้องหากล่องของขวัญลึกลับครับผมที่อยู่ในด่าน อ่าที่มันให้เรามาครับผม ในด่านเม็กซิโกเนี่ยแหละถ้าจะผมจะไม่ผิด อ่าอันถัดไปก็คือ looking ahead อันนี้ อ่าเขาจะให้ อ่า Magnificent อันนี้เขาเรียกนะอ่าปืน Bernetti Range Hitter Sniper Rifle คือปืน ดี แอล ซี ใหม่ล่าสุดครับผม อ่า ตอนนี้เขาบอกว่าเราสามารถใส่ Iron Sight ได้ผม Iron Sight ก็คือ อ่า คล้ายๆ Snap Zoom ครับผม แต่ว่ามันจะเอา scope ออกไปครับผมทำให้เราสามารถเล็งแบบ อ่า เล็งแบบลูกตาได้ผม <laughs> ลูกตา เอาแบบตาเล็งเลยนะครับผม ไม่มี scope นะครับผม ก็สามารถใช้ได้ผม แล้วก็บวก concealment ให้กับหนึ่งให้หนึ่งแต้มด้วยครับผม ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ แล้วเขาอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกมาให้เราก็คือ อ่า Compact Tactical Box Sight ครับผม อันนี้เป็น อ่า scope แบบใหม่ครับผม เป็น scope ดีเอ้ยไม่ใช่ ดี แอล ซี สิเป็น scope อัปเดตใหม่ครับผม รู้สึกจะให้ฟรีด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิด เป็นของขวัญให้กับการเฉลิมฉลองอ่าวันหยุดนะครับผม อัปเดตนี้ โอเค อันนี้จัวโค้ด อันนี้น่าจะเป็นเสื้อครับผม เสื้อแล้วก็สี อ่า มีสีใหม่ครับผม Winter Cheer อืม สีก็ไม่ก็สวยเท่าไหร่นะ ถ้าถ้าหากผู้ชมได้เห็นนะ แล้วต่อไปก็คือ อ่า ชุดนะครับผม ชุด Santa outfit <laughs> ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูมากเลยชุด Santa outfit เนี่ย มันเป็นยังไง อ่า มีสองแบบครับผม Ho Ho Heister แล้วก็ Dirty Santa ครับผม แล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์ใหม่ผม New Joy Stinger ก็คือเสียงเวลาเราเข้าเกมเนี่ย แล้วคนอื่นจะได้ยินเสียงเสียงนั้นนะผมที่เราตั้งเอฟเฟกต์เอาไว้ เสียงใหม่ก็คือชื่อว่า Jingle Swinging Swinging <laughs> อันนี้คือ อ่า Stinger แบบฟรีครับผม ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ถาวรหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะอยู่นะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ใครที่ยังไม่ Infamous ก็สามารถใช้ได้ผมนะ เป็นของฟรีรับไปได้ครับผม อ่า Heisting Toss the Snow อ่า อันนี้ครับผม ที่ถ้าเรารอคอยมานานครับผม Hoxton Breakout กับด่าน Breaking Fest ครับผม ด่านนี้จะถูกปรับแต่งให้เป็นธีม อ่า หิมะแล้วนะครับผม โอ้โหสุดยอดมากผม เป็นอะไรที่ต้องรอข้ามปีมา <laughs> เพื่อที่จะได้เห็นด่านหิมะแบบนี้อีกครั้งครับผมนะ ถือว่าสุดยอดมาก อ่า ต่อไปครับผม อ่า normalize skin drop chest ครับผม ก็พวกตู้เซฟครับผม เวลาเรา อ่า ได้ของเนี่ย บางอย่าง บางตู้เนี่ย มันก็จะมีของเยอะ บางตู้ก็จะมีของน้อยผม แล้วโอกาส drop เนี่ย มันก็ไม่เท่ากันด้วยผม เขาก็เลยอยากจะปรับให้มัน อ่า balance ให้มันเท่าเทียมกันนะผม อย่างเช่น อ่า ประมาณนี้ เขาบอกว่าเราจะมีโอกาสเทียบเท่า ถ้าว่าเราได้ไอเทม อ่า skin สีฟ้าจากตู้ที่สี่ อ่า แล้วเรา อ่า biker เนี่ย ก็จะมีโอกาส drop อ่า skin สีฟ้าด้วยเหมือนกันนะผม ก็คือ skin อื่นจะ drop เท่ากันนะผม แต่ว่าคุณภาพมันต้องเท่ากันนะผม ต้องเป็น ถ้าเป็น อ่า skill เอ้ย skin สี อ่า tier blue เนี่ย มันก็จะ drop ให้มันเท่ากันนะผม แต่ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ค่อนข้างดูงงอยู่ ไม่รู้มันจะปรับได้หรือเปล่า แต่ถ้าหากหมายถึงปรับแล้วก็ผมอาจจะคิดว่า ไม่รู้เหมือนกันนะ tier สูง skin tier สูงๆเนี่ยอาจจะ drop ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ อ่ะต่อไป เอฟ บี ไอ File แล้วก็ skin นะผม อันนี้ผมยังไม่เข้าไปดูนะ เขาบอกว่าอัปเดตหน้า เอฟ บี ไอ File ใช่ไหมอืม อ่า ปรับให้ support ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาเกาหลีด้วยครับผม พร้อม black market โอ้โห น่าสนใจ แต่ผมคงไม่ได้ใช้หรอก <laughs> อ่า ก็มีแก้บั๊กแก้ fix อะไรต่างๆนานาครับผม อ่า ตรงนี้ถ้าผมจะไม่ผิดเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะ มันมีอันนึงที่ผมเตะตามากครับผม อ่า มันอยู่ไหนวะ เอ่อ อันนี้ครับผม อ่ะ fix and exploit counterfeit อ่า where the level could be prevent from going round ซึ่งท่านผู้ชมจำ อ่า คลิปรีวิวอัปเดตที่ผมอธิบายไปคลิปก่อนหน้านู้นได้ไหมครับผม ที่ด่าน counterfeit โดนแก้บั๊กครับผม ตอนนี้เขาแก้บั๊ก อ่า ให้มันไม่ให้ stealth ได้เต็มตัวแล้วผม เพราะว่าช่องมาฟเนี่ยเขาก็ยัง <laughs> หาวิธีให้มันเล่น อ่า stealth ได้ครับผม ซึ่งตอนนี้ทำไม่ได้แล้วผม โดน fix เรียบร้อยแล้วผม ไม่มีใครสามารถทำได้แล้ว ผมตอนแรกผมก็กะว่าจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูด้วยอีกอันนึง แต่ก็คงไม่ทันแล้วล่ะ โดนแก้เรียบร้อยแล้วผม ไม่เป็นไร ก็มีอัปเดตอะไรต่างๆนานา แก้บงแก้บั๊กนะครับผม ก็ไม่เป็นไร อ่ะ เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ มีคลิป Payday ให้ดูครับผม โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ท่านผู้ชมดูแล้วกัน
The winter holidays had finally come,
โอ้ วันหยุด ฤดูหนาวก็ได้มาแล้ว
and four little heisters were preparing to take a well-earned vacation.
และนัก โจรกรรมสี่คนกำลังเตรียม ตัวได้รับ
The heisters had been <laughs> very naughty this year,
เงิน พวกนักโจรกรรมตื่นเต้น มาก
so Santa was on his way with lovely gifts.
ซานต้าก็เลยมาที่บ้านของเขา พร้อมของขวัญสุดน่า รัก
Little did the heisters know of the joys that would come their way. But Santa knew.
<laughs> อันนี้ เอาเมียปะเนี่ยฮะ
Soon came that holiday cheer to their little house.
อ้าว มาแล้วผม
The gifts that Santa brought were a mix of fun
อ่า ของขวัญ ที่ซานต้าให้มาเนี่ย มันเต็มไปด้วยของที่มีแต่ความสนุก
and strange.
และก็แปลกประหลาดเหลือเกิน
As Santa left the way he came,
แล้วซานต้าก็ออกไป
they all sat back to ponder,
พวกเขาก็กลับมารวม ตัวกัน
and in their greedy little hearts a dream was born
และก็สร้างความ
of heists to come
ฝันอันแสนละโมบขึ้นต่อไป เรื่อยๆ
next year. Happy holidays.
Happy Holidays สุขสันต์วันหยุดนะครับผม เย้ ก็เป็นอัปเดตฟรีนะครับผม ก็ อ่า ไม่มีอะไรบ้าง <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> อ่า เรามาดูกันว่าของที่เขาให้มีอะไรบ้างผม โฮโฮแฮงเกอร์ อะไรครับเนี่ย คลิกมี โอ้ มีแบบใหม่ด้วย หน้าเว็บแบบใหม่ อะไรครับเนี่ย อ๋อ นี่ครับผม ชุด <laughs> ชุดโคตรอัปปี คือชุดนี้คือชุดของเอาเมียผม อ่า ถ้าจะไม่ผิดชุดนี้จะเป็นชุดในด่าน White Xmas ครับผม และชุดนี้ก็จะเป็นชุดใน อ่า Stealing Xmas ครับผม <laughs> ชุดเอาเมีย <laughs> โคตรอ้วน เอามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม อ่ะ เรามาดูอันถัดไป เขาให้อะไรเอ่ย หน้ากากทั้งแปดครับผม หน้ากากที่ผมบอกเอาไว้ อ่า หน้ากากเป็นแบบนี้ครับผม ด้านล่างก็จะเป็นออกแนวแบบโบราณโบราณนะครับผม คำคือ อืม เหมือนเผ่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อืม อ่ะ มีอีกอันเด้อคลิกมี ได้ครับผม ซึบ หน้ากาก Mega Sunglass ครับผม โอ้โห เป็นรูปเพชรด้วยครับผม เพชรสีฟ้า แล้วก็ไพ่ครับผม โอ้ถ้าหากใครชอบสีชมพูนี่ก็ใช้ได้ครับผม แต่ผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนเอฟเฟกต์สีได้ไหม ผมอยากเปลี่ยนมากเลย อยากจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอะไรทำนองนี้ อ่ะ แล้วก็อัปเดตเขาให้มา อ่า New Weapon Mod ครับผม ก็คือ อ่า scope อันใหม่ที่ผมบอกไป แล้วก็หน้ากาก sunglass ชุด outfit แล้วก็สีปืนใหม่ แล้วก็ อ่ะ มี High Holiday Decoration ครับผม ก็คือ อ่า เป็นทีม อ่า หิมะครับผม ทีมหิมะ ทีมคริสต์มาส และคนที่ และอันนี้ครับผม Big อี พี Boost อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดเขาบอกว่า ไอ้ตรงไหนวะ เออเดี๋ยวผมดูกันนะ เขาบอกว่าเขาจะบวก อี พี ด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ผมไม่รู้หาตรงไหนอะ <laughs> ผมจำได้ผมอ่านเจออยู่นะ มันมีเขาบอกว่าบวก อี พี อยู่อะแต่ผมหาไม่เจออะไม่เป็นไรครับผม ก็ถ้าหากใครมาเล่น อ่า ในช่วงวันหยุดนี้ครับผม ก็จะได้ อ่า คูณ อี พี ไปครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ โอเค ต่อไปก็อ่าน patch note ครับผม ข้างล่างนี้ก็จะเป็นด่าน อ่า แล้วทีมที่อัปเดตเป็นหิมะครับผม เอาดูไม่ได้เฉยอ๋อ มาละ นี่ครับผม ด่านบุ๊กรีนใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด รูปก็ไม่เปลี่ยนด้วย <laughs> กูคลิกรูปนี้เป็นรูปนั้น อ๋อ นี่ครับผม อันนี้ อันนี้เขาอ่าด่านอะไรวะ Hoxton Breakout ปะครับผม โอเค ก็สวยอยู่ครับผม ด่านหิมะ ผมอยากกลับไปเล่นเลย นะ ต้องกลับไปเล่นแล้วครับผม แล้วก็ไปทำ อ่า challenge หน้ากากนี้ด้วยครับผม แต่คงยังไม่ได้ทำเท่าไหร่ โอเคครับผม ก็เราเข้าไปดูที่เกมเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราเข้ามาที่เกมแล้วก็จะมีรูปอ่าต้นซานต้าอยู่ด้านหลัง Heister อย่างพวกเราครับผมนะ โอ้โหถือว่าสวยสุดยอดมากครับผมนะก็ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกับอ่าอัปเดตนี้อัปเดตฟรีในช่วงคริสต์มาสนี้บ้างครับผมก็ถ้าหากใครชอบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปได้เลยครับผมส่วนตัวผมก็เหมือนเคยครับผมขอบคุณทีมงาน Chokokill ที่ยังคอยอ่าอัปเดตเกมอยู่เรื่อยๆผมแม้ว่าผมจะไม่ใช่ อ่าช่องที่เน้นทำคลิป Payday บ่อยมากสักเท่าไหร่ครับผมแต่ผมก็จะค่อยๆลงคลิปมาเรื่อยๆผมส่วนคลิป ตอนช่วงนี้อ่าผมยังมีปัญหาอยู่ครับผมยังไม่ได้อัพคลิปบ่อย เพราะฉะนั้นอาจจะ delay การลงคลิปไปหน่อยครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปบิวคลิปอธิบาย perk อะไรครับผม นะแต่ไม่เป็นไรครับผมผมจะลงให้อย่างแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงอาจจะลงเกมอื่นคู่กับ Skyrim ไปด้วยครับผมเนี่ย โอเคครับผมก็จบกันไปสำหรับอ่าการรีวิวอัปเดต Payday สอง ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผม แล้วไว้เจอกันกับอ่า อ่าน่าจะมีอัปเดตหน้าแหละครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นปีใหม่นะมั้ง โอเคครับผมแล้วไว้เจอกันอ่าเกมอื่นเกมถัดไปครับผม Merry Christmas Bye Bye Crush.